สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่พ้อกันอีกแล้วนะครับผม กับผมฮ๊อดดี้ ทวีศักดิ์ ทางช่องยูทูบฮ๊อดดี้ ลำเพลิน OFFiCIAL ครับ ทางเพจเฟซบุ๊กฮ๊อดดี้ ทวีศักดิ์แฟนเพจนะครับผม ตั้งหัวข้อคลิปขึ้นไว้ อยากประสบผลสำเร็จ อยากให้คนฮัก คนมัก คนชื่น คนชมเนาะ ในเส้นทางวงการหมอลำเนาะ แต่บ่เคยพัฒนาตัวเจ้าของจักเทื่อ เขาให้เฮ็ดหยังก็บ่เฮ็ด อยู่ในยุคสมัยนี้มันเป็นยุคหยัง ยุคโซเชียล อยากให้สร้างตัวตนอิหยังจั่งใดก็บ่เฮ็ด อยู่ซื่อ แต่อยากให้คนย้อง อยากให้คนชื่นคนชม อยากประสบผลสำเร็จในเส้นทาง แต่บ่มีความขยันเนาะ ก็ถือว่าไปบ่รอด ไปเฮ็ดแนวอื่นผมว่าเนาะครับเนาะ อาจสิแฮงจักหน่อยในหัวข้อคลิปนะครับผม แต่ว่าบางคนถ้าเบิ่งคอนเทนต์ของฮ๊อดดี้มาสักระยะหนึ่ง หรือว่าติดตามมาโดนก็สิรู้จักว่าเป็นลักษณะอิหยังจั่งใดเนาะครับเนาะ หลายเทื่อหลายทีที่ไปอ่านพ้อคนที่มาตำหนิผม คือมาเว้าในคลิป คอมเมนต์ประมาณว่า รู้หมดทุกอย่างเรื่องของคนอื่น แต่เรื่องตัวเองไม่รู้ เป็นหยังผมสิบ่ฮู้ เรื่องผม ผมก็ต้องย่อมรู้ดีกว่าคนอื่นอยู่แล้ว เป็นเรื่องธรรมดานะครับผม นั่นล่ะ ผมฮู้นะครับ เป็นหยังผมคือเว้าได้ ก็คือผมเฮ็ดงานในสายงานนี้มาโดนไงครับ เนาะ ก็เข้าใจตามนั้นนะครับผม อาจสิแบบเป็นสไตล์ในการเว้า ในการนำเสนอของผม ลักษณะจั่งซี้เนาะครับเนาะ ผู้ใดฟังแล้วได้ความรู้ จับประเด็นถูก เห็นว่ามันเป็นคลิปที่ดีเนาะ เชิงบวก คลิปที่ดี นำไปพัฒนาตน พัฒนาตัวตนเจ้าของได้ ก็รับก็เบิ่งนะครับผม ผู้ใดบ่มักสไตล์นี้ โอ้ย เว้าแล้วอันนั้นอันนี้ คือจั่งเจ้าเก่งคักเนาะ คือจั่งเจ้าแบบเชี่ยวชาญคักเนาะ บ่โอเคในการเบิ่งคลิปผมก็บ่ต้องเบิ่งแค่นั้นเอง ไม่ต้องดูแค่นั้นเองนะครับ ปัดผ่าน เพราะว่าผมกะเฮ็ดคอนเทนต์เนาะ ในสิ่งที่ผมมีความสามารถ ในสิ่งที่ผมรู้ ในประสบการณ์ที่ผมเฮ็ดงานมา ก็แค่นั้นเองนะครับ ผมเว้าในสิ่งที่ถูกต้องเนาะ สำหรับงานสายงานของผมที่ผมเชี่ยวชาญแค่นั้นเองนะครับผม คันเจ้าว่าเจ้า โอ้ย เบิ่งซื่อๆก็ฮู้ เห็นซื่อๆ ข้อยบ่จำเป็นต้องเฮ็ดงานนำเจ้า ข้อยก็ฮู้เรื่องพวกนี้ ก็บ่เป็นหยัง เจ้าก็ไปเฮ็ดคอนเทนต์ของเจ้าเนาะ ให้คนเบิ่ง ให้ความรู้คนก็ได้นะครับผม ถ้ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ถ้าเจ้าคิดว่าจั่งซั้นเนาะครับเนาะ คอนเทนต์นี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับผม เบิ่ง คิดวิเคราะห์ คิดตามว่ามันแม่นอีหลีบ่ แค่นั้นเนาะครับ ถ้ามันบ่แม่นเจ้าก็แย้งคอมเมนต์แค่นั้นเองนะครับผม บ่แม่นเพราะอะไร ยังไง แค่นั้นเองนะครับผม สำหรับหัวข้อคลิปที่ผมตั้งนะครับผม ก็คืออยากให้คนที่เข้ามาแล้วพัฒนาตัวเจ้าของไปในทิศทางที่ถูกต้องแล้วก็ยั่งยืนเนาะ ยุคนี้เป็นยุคโซเชียลครับ ผู้ใดก็ฮู้ เป็นยุคออนไลน์ เป็นยุคที่สามารถสร้างสรรค์ตัวตนเจ้าของ ในโซเชียลได้แบบอิสระ โดยที่บ่ต้องเสียอิหยัง แค่เติมเน็ต แล้วก็มีโทรศัพท์เนาะ ถ่ายลง บ่ว่าสิเป็นในแพลตฟอร์มต่างๆ เยอะแยะมากมาย แอปหยังแหน่ สีนั่นสีนี่ เต็มไปเบิด สามารถเฮ็ดได้เบิดเนาะ เพื่อสิโปรโมทเจ้าของ เพื่อสิเฮ็ดให้เจ้าของมีกระแส สร้างตัวตนเจ้าของในแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ แต่กับบางคนหรือหลายๆ คนเลย เข้ามาในสายอาชีพนี้แล้วบ่พัฒนาตัวเจ้าของเนาะ แต่ว่าอยากได้เด้ อยากได้คือหมู่ อยากมีคือหมู่ อยากเด่น อยากดัง อยากได้ แต่กลับบ่เฮ็ดเนาะ เฮ็ดแล้วก็เฮ็ดน้อย เฮ็ดในปริมาณที่น้อยอีหลีเนาะ มันก็เลยบ่ค่อยมีแสง ก็เลยบ่ค่อยสำเร็จเนาะ อันนี้มันเป็นคือเรื่องจริงเด้พี่น้องครับ มันสำคัญมากๆ สำคัญอีหลี ต้องให้ความสำคัญในจุดนี้หลายแฮง แม้กระทั่งตัวผมเองเนาะ ถือว่าหมดไปแล้วแหละ คันสิเว้ามาในสายงานนี้อีหลี เอาไปเป็นตัวเด่นแทบจะหมดไปแล้วเนาะ ก็ต้องเบนเข็มไปหาตัวตนใหม่ๆ ที่จะอยู่กับวงการนี้ได้ คือฮอดดี้บ่ได้ว่ายึดติดในตัวหลักๆ ที่ฮอดดี้ต้องมาแสดงในหน้าเวที คืออย่างผมว่านั่นแหละครับ เพราะผมฮู้ในจุดนี้วัฏจักรการเป็นหมอลำมันเป็นยังไง มีขึ้นอวยขึ้นไป ไปสูงสุดแล้วก็อวยลง คือบั้งไฟนี่เป็นเรื่องปกติ ฮอดดี้เข้าใจเนาะ ว่าต้องเฮ็ดจั่งใด ช่วงวัยอายุส่ำนี้มันสิเป็นประมาณนี้ ขึ้นมาฮอดนี้แล้ว พอฮอดจากวัยนี้ไปแล้ว ควรสิไปอยู่ตำแหน่งใด หน้าที่ใด ฮอดดี้ฮู้ เพราะอยู่ในสายงานนี้มาโดนเนาะ บ่ได้เก่งที่สุดเนาะครับ ผมก็ยอมรับว่าผมบ่ได้เก่งที่สุด ว่าแท้ในเสียงร้องเสียงลำผมก็บ่ได้เก่ง แต่พอไปได้เนาะ สิ่งสำคัญคือจุดแข็งของผมก็คือ การทำงานของผมน่ะ สม่ำเสมอเนาะ สม่ำเสมอ ตรงต่อเวลา อยู่ในระบบของแต่ละคณะของเพิ่นน่ะ เพิ่นมีกฎอิหยังแหน่ ผมก็ทำตามอย่างเคร่งครัด แล้วก็ยึดถือในการตรงต่อเวลาเนาะครับเนาะ แค่นั้นเอง จุดแข็งของฮอดดี้มีแค่นั้นเนาะ คันสิว่าร้องม่วนที่สุดในวงการหมอลำบ่แม่น บ่ได้ผู้ดีที่สุด บ่ได้เก่งที่สุด วาทศิลป์ฟ้อนก็บ่ได้เก่งที่สุด แค่พอไปได้นำหมู่ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญจุดแข็งที่ผมเฮ็ดได้ก็คือผมปฏิบัติมาตลอดก็คือ การตรงต่อเวลา อยู่ในกรอบ อยู่ในระบบของเพิ่น เคร่งครัดต่อระบบของเพิ่นแค่นั้นเองเนาะครับเนาะ แล้วก็อยู่มาจั่งซั้น ก็บ่มีปัญหา ก็แค่นั้นเนาะครับเนาะ มาฮอดยุคนี้ เอ้า ยุคที่มันเป็นโซเชียล ยุคที่ต้องพัฒนาเจ้าของแล้วก็โปรโมทเจ้าของในโซเชียล ถ้าผมบ่เฮ็ด ผมก็หายไปเลยนะครับ คือศิลปินในรุ่นเดียวกัน เจนเดียวกัน กับฮอดดี้ ทวีศักดิ์ สมัยแต่กี้ หายไปเลยบักหลายคนเลย บ่ว่าสิเป็นผู้ชายผู้หญิงเนาะ ถ้าเฮาบ่พัฒนาตัวเจ้าของ ถ้าเฮาบ่อยู่ในโซเชียลคือจั่งเพิ่น ก็บ่สามารถมาฮอดในมื้อนี้ ผมเชื่อเลยว่าพี่น้องก็สิเห็นฮอดดี้พู้นล่ะ เลี้ยงงัวอยู่ทุ่งนาพู้นปานนี้ บ่ได้มาใส่ชุดเพชรฟ้อน หรือว่าเฮ็ดคอนเทนต์ให้พี่น้องเบิ่งคืออย่างซุมื้อนี้ ย้อนว่าผม อ๋อ เข้าใจว่ายุคสมัยนี้มันต้องเป็นแบบนี้ ถ้ายิ่งบ่พัฒนาตัวเจ้าของเนาะ บ่ต้องไปว่าเด็กน้อยรุ่นใหม่ รุ่นผมนี่ก็คือกัน หายไปเบิดนะครับ บ่ว่าคุณสิมีความสามารถด้านหน้าเวทีหลายปานใดก็ตาม ถ้าสิถ่าให้แต่คนอื่นถ่ายลง ถ่าให้แต่คนอื่นมาโปรโมทให้ จบเนาะ เพราะฉะนั้นน้องๆ คนรุ่นใหม่ ถ้าอยากเด่นอยากดังเข้ามาในนี้ อยู่ในสายงานนี้ ยิ่งต้องทำ ยิ่งต้องพัฒนาตัวเจ้าของเนาะ อันนี้สำคัญมากๆ นะครับผม คิดไอเดียอิหยังได้เฮ็ดไปเลย คิดตอนนี้ได้เฮ็ดลงไปเลย โพสต์ลงไปเนาะครับ เฮ็ดลงไปในแพลตฟอร์มเจ้าของ โปรโมทเจ้าของ มีคนเข้ามาคอมเมนต์ ถ้ามีเวลา ถ้าบ่หลาย ถ้ามีเวลาอีหลีตอบเพิ่น <coughs> แค่นั้นเองเนาะครับเนาะ มันก็สิประมาณจั่งซี้ ให้ความสำคัญในจุดนี้ เพราะว่ายุคนี้มันเป็นยุคออนไลน์ ผู้เฒ่าผู้โถก็เบิ่ง อีพ่ออีแม่ไปเบิ่ง ผมไปจังหันหว่างวันพระใหญ่หว่างหั้นที่ผ่านมา 2-3 มื้อหว่างหั้นนี้นะครับเนาะ มีคนไทบ้านผมเนี่ย ผู้เฒ่าไทบ้านผมมาทักผมบักหลายเลย โอ้ย แม่เบิ่ง บอสโจฮู้จักคุณนายแม่ ฮู้จักส่ำกันกับผมเลย ฮู้จักศิลปินในวงส่ำกันกับผมเลย ซึ่งผมงงมากๆ เลย ผู้เฒ่าอายุเนี่ย 60 กว่า มาเว้าเรื่องความเป็นไปเป็นมาหลังบ้าน ของศิลปินในสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่สู่ผมฟัง มีผู้ใดแหน่ ไล่มาไล่มา เพิ่นเฮ็ดหยัง โอ้ย เพิ่นไปหั้นไปนี่ มื้อนั้นมื้อนี้ แสดงว่าหยังครับ แสดงว่าเขาเจ้าเบิ่ง ยุคสมัยนี้เขาเจ้าเบิ่งนะครับผม ส่วนสิแยกแยะได้หรือบ่ได้ <laughs> อันนั้นเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าที่สำคัญคือเพิ่นเบิ่งนะครับ เฮาก็เลยสำคัญที่สุด เฮาก็เลยต้องสร้างตัวตนเนี่ย คือจุดมุ่งหมาย สำหรับคอนเทนต์นี้ฮอดดี้เว้าสู่พี่น้องฟัง มันก็มีแค่นี้นะครับ ยุคสมัยนี้ ยุคสมัยหน้าอีก 3-4 ปี 5 ปี อาจจะมีแพลตฟอร์มใหม่ๆ ที่เฮาต้องได้มาเรียนรู้ต่อไปอีก ก็อาจจะมี ก็อาจจะเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเฮาต้องปรับตัวเนาะ เด็กน้อยสมัยใหม่นี่สำคัญนะครับ ต้องรู้จักและขยันทำคอนเทนต์ ขยันโปรโมทเจ้าของอยู่ในแพลตฟอร์มออนไลน์ เพราะว่ามันเป็นยุคของมัน เฮาต้องเข้าใจ ประมาณนี้แล้วกันนะครับพี่น้อง สำหรับคอนเทนต์นี้ ฮอดดี้ทวีศักดิ์มาลองถ่ายอยู่ในสตู <laughs> ห้องใหม่ ห้องใหม่นะครับ ซึ่งบ่ค่อยได้เข้ามานะครับผม อยู่ในห้องหนึ่ง อยู่ในบ้านฮอดดี้นะครับผม วันนี้อากาศดี น้องปอมแปมก็กลับบ้านแล้วตั้งแต่ช่วงบ่ายๆ นะครับ โอกาสดีก็เลยตื่นขึ้นมาหลังจากฮับน้องเพชรมาแล้ว ลูกก็อยากเฮ็ดคอนเทนต์ น้องเพชรก็อยากทำคอนเทนต์ อยากถ่ายเหมือนคุณพ่อ พี่น้องไปเบิ่งในคลิปสั้นก็แล้วกันนะครับผม ตามที่ฮอตลงไว้ให้ครับ คลิปสั้นเนาะครับเนาะ ทั้งสองแอปเลยที่ฮอตลงไว้นะครับผม เอา พ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ สำหรับคอนเทนต์นี้ก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์ในเชิงบวก คอนเทนต์ดีๆ เบิ่งให้มันจบจั่งค่อยคอมเมนต์เนาะ บ่แม่นว่าเห็นหัวข้อคลิป อ่านหัวข้อคลิป อุ้ย แรง แล้วคอมเมนต์เลย บ่แม่น เบิ่งที่เจตนานะครับผม โอเคครับ พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับผม